สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ keyword อีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า type definition แต่ก่อนที่จะบอกว่า keyword มันคืออะไรผมมากระตุ้นความอยากมันก่อนโดยให้ความหมายของคุณ ซึ่งก็ว่า typedef ก็ย่อมาจาก type definition เอ้าผมแอบเฉลยไปละก็คือว่า typedef นะครับ เขียนอย่างนี้เขียนใน loop เลยครับ เพราะว่าเขียนใน body เลยครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ typedef แบบนี้เห็นไหมครับ typedef คืออะไร ก็มันคือ type definition ก็คือว่าคำนิยามของชนิดของข้อมูล โอเคครับ ชนิดของข้อมูลเรารู้แล้วมี int float double อะไรก็แล้วแต่ สมมติว่าชนิด int แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ type def int เนี่ย สมมติว่ามันเป็น mha แบบนี้นะครับ ดังนั้นเวลาผมจะสร้าง variable int เนี่ยผมก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้คือ int x เท่ากับ 6 แบบนี้ก็ได้ หรือว่า mha y เท่ากับ 7 แบบนี้ก็ได้ครับ ผมก็จะ print ออกมา x แล้วก็จะ print y มันก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็จะได้ 6 กับ 7 เพราะว่าตรงเนี้ยมันหมายความว่าตรงนี้คือ syntax ของมันนะครับ เวลาคุณเขียน typedef คุณก็เขียนแบบนี้นะครับ ก็คือใช้ keyword typedef แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นbasic type แล้วตรงนี้ก็จะเป็น alias name alias name alias name คืออะไร alias name ก็คือชื่อแฝงหรือว่าฉายานะครับ อย่างสมมติว่าผมเนี่ย ผมใช้หมาคอมใน Facebook ผมใช้หมาคอมใน C++ ดังนั้น alias name มันก็เป็นหมาคอมของกล้อนะครับ เพราะว่าผมชื่อเล่นชื่อกล้อ ดังนั้น คุณจะเรียกว่ากล้อหรือจะเรียกหมาคอมมันก็เป็นคนคนเดียวกันนะครับ เอาละครับ ผมเป็นโรคส่วนตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบคอมเมนต์ในโปรแกรมเท่าไหร่แบบนี้ครับ ก็คือว่าสมมติว่าผมจะมี pointer อันนึงที่ชื่อว่า int p แบบนี้ครับ int p แล้วก็ p เนี่ยให้เท่ากับ address ของ x ซะแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการลบตัวนี้ก่อน ดังนั้นเนี่ยถ้าผม print dereference ของ p ผมก็จะได้ค่าของ x ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็จะได้ 6 แล้วผมต้องการสร้าง typedef อีกอันหนึ่งที่เป็นชนิด type pointer ก็คือ typedef ก็จะเป็น int star แบบนี้นะครับ int star เนี่ยเป็นสมมติว่าเป็นpointer เป็น q แบบนี้แล้วกันนะครับ แทนที่จะเป็นตรงนี้ star p ใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้ qp แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ผม dereference p ผมก็จะได้ค่าของตัวนี้เหมือนกัน จะลองรันดูครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับผม typedef คุณจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันก็จะเป็นชนิด pointer เห็นไหมครับ คุณจะเอาชนิดอะไรมาใส่นี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามันต้องเป็น unit นะครับผม เอาละครับ แล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่จะสร้างแบบนี้ ในที่นี้ผมจะทำการคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์คอมเมนต์ก่อนนะครับผม ในภาษา C เนี่ยเราจะใช้ define ใช่ไหมครับ ก็คือว่าแบบนี้ Define ความหมายที่ง่ายที่สุดของมันก็คือว่ามันจะอะไรมันคือจะแทนที่นะครับก็คือ substitution ซึ่งก็คือว่าสมมติว่าผม define mhacom เท่ากับ main แบบนี้ใช่ไหมครับไม่มี semicolon นะครับ เพราะว่า compiler มันจะเช็คว่า semicolon จบตรงไหน แต่ว่าในส่วนตรงนี้ไม่ใช่ส่วนการทำงานของ compiler นะครับ มันเป็น preprocessor มันจะเป็นการทำงานบอกโปรแกรมให้ทำการตรงนี้ก่อนที่จะรันเนี่ยให้ include ให้นำไฟล์ตรงนี้เข้ามานะ แล้วก็พอนำไฟล์มาเสร็จแล้วมันก็จะมีความรู้ใน advanced ว่าถ้ามันเจอหมาคอมที่ไหนเนี่ยมันจะเปลี่ยนหมาคอมเป็น main ดังนั้นตรงนี้ผมก็สามารถพิมพ์หมาคอมได้แบบนี้ครับ mhacom นะครับ ผมจะลองรันดูโปรแกรมนี้เพราะว่าผมคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ มันก็เลยรันไม่ผ่านนะครับ ก็จะลองรันดูนะครับ เราก็จะได้ 6 ถ้าสมมติว่าผมไม่มีไอตัว define ตรงนี้นะครับผมจะทำการคัดมันออก แล้วผมจะลองรันดู มันก็จะไม่เจอละว่าหมาคอมคืออะไร แต่ว่ามันขึ้น error บอกว่า undefined reference to main bin main 16 อะไรก็ไม่รู้นะครับ และเช่นเดียวกัน id define เนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวนี้คุณเป็น int ใช่ไหมครับ int ตัวนี้คุณก็เปลี่ยนเป็น main ซะให้มันถูกต้องครับ แล้วตัวนี้คุณก็จะใช้ mhacom แบบนี้ก็ได้ คุณก็จะใช้หมาคอมก็ได้ คุณก็จะได้ x เป็นชนิด int เหมือนกันนะครับผม จะลองรันดูก็ผ่านเหมือนกันทุกอย่าง แต่สำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ Typedef ดีกว่าครับ อย่างสมมติว่าถ้าคุณใช้ define ตรงนี้ใช่ไหมสมมติว่าผมจะเป็น define int ผมจะให้ define สมมติว่าเป็น pointer ใช่ไหมครับ pointer to int โอเคครับ สมมติว่าเป็น pointer int แบบนี้ก็แล้วกัน แล้วตัวนี้ก็จะเป็น int star แบบนี้ ถ้าสมมติว่าผมจะต้องการจะสร้าง pointer ลบก่อนนะครับ เพื่อไม่งงนะครับ ก็คือ int x แบบนี้ใช่ไหมครับ x เท่ากับ 5 ถ้าผมจะสร้าง int star p แบบนี้ครับ ให้เท่ากับ address ของ x cout star p ทดสอบการทำงานก่อนนะครับ ซึ่งก็จะรันถูกต้อง แต่ว่าสมมติว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็น pointer int แบบนี้นะครับ ผมจะทำการ copy มาแล้วก็วางตรงนี้ ซึ่งในตรงนี้ผมก็จะมี q เท่ากับ address ของ x แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น คือมันจะเปลี่ยน มันจะแทนที่ตรงนี้นะครับ ด้วยตัวนี้ ดังนั้นมันก็จะแทนที่ตัวนี้ด้วยตัวนี้นะครับผม copy มา แล้วก็วางแบบนี้ ซึ่งก็จะถูกเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าผม print เป็น q ผมก็จะได้แบบนี้นะครับ ลองรันดู เห็นไหมครับ ผมก็จะได้5แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณทำแบบนี้ล่ะ ถ้าสมมติว่าคุณทำแบบนี้นะครับ ผมจะลบตรงนี้ออกก่อน แล้วผมก็จะ copy ตัวนี้มา แล้วผมก็จะมี a b c แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะหมายความว่าอะไร ถ้าสมมติว่า a เท่ากับ address ของ x จากนั้นผมก็จะ print dereference ของ a แบบนี้นะครับ จะลองรันดู end line ก่อน ลองรันดู เห็นไหมครับ เราได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมจะใช้ b ล่ะครับ ถ้าผมใช้ b เท่ากับ dereference ของ x ได้ไหม b จะเป็น pointer ไหม ซึ่งคำตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะทำการ replace pointer int เป็น int star อย่างนี้ครับ ผมก็จะ copy มาแล้วผมก็จะวาง star ซึ่งในที่นี้มันก็หมายความว่า int แบบนี้ใช่ไหมครับ star a แล้วก็ int b แล้วก็ int c เห็นไหมครับ ดังนั้น b กับ c นี่จะเป็นชนิด int ธรรมดานะครับผม จะไม่ใช่แบบนี้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องใช้ typedef ดีกว่าใช้ define คือแบบภาษา C แบบนี้ครับ ใช้ภาษา C++ ดีกว่านะครับ แบบถ้าแบบนี้ในที่นี้ดังนั้น b ของผมให้เท่ากับ 7 ตรงนี้ก็จะทำงานถูกต้อง แล้วตรงนี้ก็จะ a เป็น pointer ก็ถูกต้องครับ ตรงนี้ผมจะคอมเมนต์มันซะ แล้วตรงนี้แทนที่จะเป็น int star ตรงนี้ผมก็แทนที่ด้วยตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับผม โอเคครับ จะลองรันดู ซึ่งก็ทำงานถูกต้องเหมือนกัน เรามาดูกันต่อว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้ typedef แทนไอตัวเนี้ยเราจะทำยังไง แบบนี้ครับ ผมจะ copy แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็แทนที่จะใช้ define แล้วก็ใช้ type typ typedef แบบนี้นะครับ ซึ่งในแบบนี้เราก็จะได้เป็นคือตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ abc เนี่ยเป็น pointer ทั้งหมดเลย ดังนั้น นอกจาก a จะ point ที่ x ได้แล้ว b ก็สามารถ point ที่ x ได้อีกนะครับ ถ้าสมมติว่าผม print dereference ของ b ผมก็จะได้ 5 ผมจะลองรันดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ลืม semicolon แล้วก็จะลองรันดู typedef point int อ๋อ อันนี้ผิดนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องเอา typedef อะไรล่ะ typedef int star เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อทีหลัง ส่วนวิธีการจำจำยังไง เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายให้ฟังครับ ลองรันก่อน ซึ่งเห็นไหมครับ เราก็จะรู้ว่า A B C เนี่ย มันก็คือชนิด pointer ที่เป็นแบบนี้นะครับ int point วิธีการจำนะครับก็คือง่ายๆ ที่ผมบอกไว้แล้วว่า syntax ก็คือใส่ typedef ก่อน แล้วก็ใส่ type ที่ต้องการใส่ type ไอที่เราจะต้องทำการโฟกัส แล้วตัวนี้ก็จะเป็น alias name นะครับ วิธีการดูง่ายๆ วิธีการมองง่ายๆ ก็คือว่าให้สมมุติเหมือนตัวนี้เป็นประกาศ variable นะครับ สมมติว่าคุณมี int x แบบนี้ครับ ก็คือ x เป็นชนิดของ int ดังนั้นตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน pointer int เป็นชนิดของ int star แล้วก็แค่ใส่ typedef มันไปซะ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้คงเป็น typedef นะครับ มันก็คือเหมือนว่า x เนี่ยมันเป็นชนิดของ int แต่ว่ามันไม่ใช่ชนิดของ int ไง มันเป็นอีกชื่อหนึ่งของ int ซึ่งเราประกาศไว้ว่าเป็น typedef ซึ่ง typedef ก็คือ type definition แบบนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วตัวนี้ไม่ได้นะครับ คุณก็จะต้องเป็น x แล้วก็x 1เท่ากับ 5 เท่ากับ 4 อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วอันนี้ก็จะต้องเป็น x 1แล้วตรงนี้ก็จะเป็น x 1ผมจะลองรันดู เห็นไหมครับ ก็จะได้ 4 เช่นเดียวกันนะครับผมทำไมประกาศ x 1ได้ เพราะว่า x การประกาศ variable ขึ้นต้นได้ a b c z ได้ แต่ว่าขึ้นต้นด้วยตัวเลขไม่ได้ครับผม แต่ถ้าตัวเลขอยู่ข้างหลังมันก็ทำได้ เอาละครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็รัวเป็น M16 แล้วก็พูดเยอะมากเลยนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สงสัยอะไรสอบถามได้ข้างล่างครับผม สวัสดีครับ